กล้วยน้ำว้าดำครับ แตกต่างจากน้ำว้าพื้นบ้านทั่วไปคือเวลาสุก เวลาแก่จัดก็สิลูกสีน้ำตาลสีดำเนาะเป็นกล้วยพื้นเป็นกล้วยโบราณเนาะเป็นกล้วย บางพื้นที่ก็ไปทำยาพร้อมครับ แต่ที่ได้ชิมที่ปลูกอยู่สวนนี่ก็จะเป็น ถือว่าลูกเนื้อแน่น เนื้อหนึบหวานหนึบๆคล้ายกล้วยอบน้ำผึ้งถือว่าได้กินแล้วก็ถือว่าอร่อยแซ่บกว่ากล้วยน้ำว้าพื้นเมืองทั่วไปอยู่ครับสำหรับกล้วยน้ำว้าดำน้ำว้าดำกับปลูกง่าย ปลูกง่าย เหมือนกล้วยน้ำว้าทั่วไปครับน้ำว้าเหมือนน้ำว้าดูแลง่าย มีปุ๋ยมีน้ำก็จะให้เครือให้ลูกสมบูรณ์ เวลาสุกก็จะสีดำๆไปออกออกดำเหลืองๆนิดนึงเนาะเพราะได้ดูว่าสีกล้วยเป็นกล้วยสุกครับได้ชิมแล้วก็ถือว่าแซ่บอร่อยอยู่ นี่เขาก็ได้ขุดหน่อไป ขุดหน่อเพราะอากาศร้อน ไม่ใช่อากาศร้อนแต่เป็นร้อนเงินเขาขายหน่อละร้อยก็เลย <laughs> ขุดจนตาย แต่ก็เลยแยกปลูกไว้เยอะหลายพื้นที่ เป็นอะไรที่ปลูกง่าย ดูแลง่ายเรื่องกล้วยนี่ครับผู้ใดสนใจทอนหน่อพันธุ์ก็สอบถามเขาว่าได้ครับ เพราะว่าอากาศร้อน ร้อนเงินยังไงอีกตัวหนึ่ง